สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ส่งมังขี้เอ็นเข้าสวนสัตว์เสร็จแล้วพี่น้อง ก็เลยมาสวบก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้บ่เคยเห็น ร้านนี้เปิดใหม่แหม บ่เคยเห็นเด้
โอ้ แม่น เอา พี่น้อง อันเกาเหลาครับ มา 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 กินนำกันครับ เกาเหลากินกับข้าวสวยครับ พี่น้อง เนาะ ของด็อกกี้สั่งเกาเหลาครับ ของบักมี่เน่าสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ เนาะครับ มา มา มาครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ใส่พริกลงไป เอา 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 กิน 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 กินเลยเนาะเฮาเนาะ กินเลยเนาะเฮาเนาะ เอากินเลยครับ เนาะแม่เนาะ
เอ๊ะ เจ้าใส่พริกเอาเด้อ เจ้าใส่พริกเอาเด้อ ข้อยบ่ได้ใส่ให้เด้น่ะ อันนี้เห็ดหอม อันนี้เห็ดหอมแซ่บๆ
โอ้ แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ สวัสดีครับ ด็อกกี้กินข้าวเด้อครับ ด็อกกี้กินข้าว กินข้าวกับเกาเหลาครับ กินข้าวกับเกาเหลา
เอ๊ะ ข้อยบ่กินข้าวดอกทางนี้ ด็อกกี้ต้องกินข้าว มา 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 หันมาทางข้อยนี่ ข้อยอยากโชว์ความสถุนของข้อยนะ ข้อยสิโชว์ความสถุนของข้อย อ่านเบิ่ง อ่านเบิ่งเมนู ชามละ 45 บาท แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ครับ ครับ พาเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวครับ ข้อยก็สวบเกาเหลาครับ ข้อยก็สวบเกาเหลา กินกับข้าวครับ บ่กินข้าวก็เจ็บท้องครับ เดี๋ยวเจ็บท้อง ก็ต้องกินข้าวครับ
นี่ข้อยบ่กินได้ข้าว ข้อยบ่กินได้ข้าว ข้อยบ่หิวข้าว ข้อยบ่หิวข้าว ข้อยก็ได้กินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวสิซื้อกลับบ้านนำเด้ เดี๋ยวสิซื้อกลับบ้านนำ นะ พี่คะ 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 เอา ใส่เห็ดหอมนะคะ ใส่เห็ดหอมกลับบ้านค่ะ
โอ้ นี่ร้านเพิ่นครับ นี่ร้านเพิ่นครับ นี่ร้านเพิ่น โอ้ เพิ่นมีทุกอย่างครับ โอ้ มีข้าวมันไก่ ข้าวมันหมู ข้าวมันหมา ข้าวมันมีเบิดครับ พุ้นครับ รถผมอยู่พุ้นครับ รถผมอยู่พุ้น จอดอยู่พุ้นครับ โอ้ อันนี้ทางเข้าไปนี่ก็ทางเข้าไปตลาดเด้อครับ โอ้ อยู่ข้างร้านขายยา อยู่ข้างร้านขายยา อุ้ย ฝั่งตรงข้ามก็มีเซเว่นไหมครับ มีเซเว่น พุ้นข้างหน้าก็เป็นหอนาฬิกาครับ เป็นหอนาฬิกาครับ เออ เนาะครับเนาะ เบิ่งกันเลยครับ นี่ ฉายให้เบิ่ง มากินเด้อครับ มากิน มากินเด้อครับเด้อ นี่เพิ่นอยู่ตึกจั่งซี้เลยครับ เพิ่นอยู่ตึกแบบ ตึกสูงอยู่เด้อครับ
เอ๊ะ ข่อยสิไปเข้าห้องน้ำ จอดรถให้ข่อยซะก่อนเด้อ ข่อยสิไปเข้าห้องน้ำ นี่แหละเวลาเดินทางนี่ก็ อุ้ย มีแต่เข้าห้องน้ำ มีแต่เข้าห้องน้ำ เออ จักเป็นหยัง มีแต่เข้าห้องน้ำ เออ เดินทางแล้วก็เมื่อย เออ บ่มีหยังดอก ไปส่งมังคีแล้วก็ เออ สิพากันเลาะเด้
โอ้ แม่น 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 เลาะหาเนาะ แสดงให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ อันนี้งานของเฮาเนาะครับ โอ้ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อจ้า